EP 2434 ข้อหารือ ภาษีอากร วันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2568 เรื่อง ภาษีเงินได้ นิติบุคคล กรณีการจำหน่ายหนี้สูญ ข้อหารือ ข้อ 1 บริษัทกอไก่ ได้ว่าจ้างบริษัทขอไข่ ให้เป็นผู้ขนส่งสินค้าและดำเนิน พิธี การศุลกากร และใช้บริการ เก็บสินค้า ในคลังสินค้าจากบริษัทคอควาย โดยมีกำหนด ชำระค่าขนส่งและค่าบริการเป็นรายเดือน ต่อมาบริษัทกอไก่ผิดสัญญา ไม่ชำระค่าขนส่ง และค่าบริการ บริษัทขอไข่ และบริษัทคอควาย จึง ยื่นฟ้องบริษัทกอไก่ ต่อศาลชั้นต้น จอจาน ซึ่ง ได้มีคำพิพากษา ให้ บริษัทกอไก่ชำระเงิน ให้กับบริษัทขอไข่ จำนวน 4 ล้านบาท และชำระให้กับบริษัทคอควายจำนวน 2,600,000 บาท ต่อมาศาลชั้นต้นจอจาน ได้ออกหมายบังคับคดีเพื่อให้เจ้าพนักงานบังคับคดีดำเนินการยึดหรืออายัดทรัพย์สินของบริษัททั้งสอง เพื่อชำระหนี้ตามคำพิพากษา ข้อ 2 ในระหว่างการดำเนินการสืบทรัพย์ บริษัทขอไข่และบริษัทคอควาย ได้ทราบว่า บริษัทกอไก่มีทรัพย์สิน ที่ถูกยึดหรืออายัดไว้ในคดีแพ่งของ ศาลชั้นต้นชอชิง จำนวน 400 ล้านบาท โดยมีธนาคารชอช้างเป็นโจทก์ แต่บริษัทขอไข่และบริษัทคอควาย ไม่ได้ยื่นคำร้องขอเฉลี่ยทรัพย์ต่อศาลชั้นต้นชอชิง ในคดีดังกล่าวแต่อย่างใด ข้อ 3 ต่อมาธนาคารงองู ได้ยื่นฟ้องต่อศาลล้มละลายกลาง ขอให้มีคำสั่งให้บริษัทกอไก่ล้มละลาย ศาลล้มละลายกลาง ได้พิจารณาแล้วมีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดบริษัทขอไข่ และเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ ได้โฆษณาคำสั่ง พิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดในราชกิจจานุเบกษา โดยกำหนดให้เจ้าหนี้ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นโจทก์หรือไม่ก็ตาม ต้องยื่นคำขอรับชำระหนี้ภายใน กำหนดเวลา2 เดือน นับแต่ วันโฆษณาคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาด โดยมี ผู้ยื่นคำขอรับชำระหนี้ 20 ราย จำนวนมูลหนี้ที่ขอรับชำระหนี้รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 2,000 ล้านบาท แต่บริษัทขอไข่และบริษัทขอควาย ไม่ได้ยื่นคำขอรับชำระหนี้ต่อเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ ภายในกำหนดเวลาตามกฎหมาย ข้อ 4 ต่อมาบริษัทขอไข่และบริษัทขอควาย ได้ยื่นคำร้องต่อศาลล้มละลายกลาง เพื่อขอให้มีคำสั่งอนุญาต ให้บริษัทขอไข่และบริษัทขอควายรับชำระหนี้ได้ ซึ่ง ศาลล้มละลายกลางได้พิจารณาและมีคำสั่งยกคำร้อง ของทั้งสองบริษัท บริษัทขอไข่ และบริษัทขอควาย ศาล จึง ได้ยื่นคำร้องขออนุญาตอุทธรณ์พร้อมอุทธรณ์คำสั่งของศาลล้มละลายกลาง โดยศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษได้พิจารณาคำอุทธรณ์ของบริษัทขอไข่แล้ว พิพากษายกอุทธรณ์ สำหรับคำร้องของบริษัทขอควาย ศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษได้พิจารณาแล้วมีคำสั่ง ยกคำร้อง และไม่รับอุทธรณ์ ข้อ 5 บริษัทขอไข่และบริษัทขอควาย ข้อหารือดังนี้ ข้อ 5.1 กรณีที่บริษัทขอไข่และบริษัทขอควาย ประสงค์จะจำหน่ายหนี้สูญ ที่มีจำนวนหนี้เกิน 2 ล้านบาทจากบัญชีลูกหนี้ ทั้งสองบริษัทสามารถดำเนินการเพียง ข้อใดข้อหนึ่งที่ระบุในข้อ 4 แห่งกฎกระทรวงฉบับที่ 186 พ.ศ. 2534 ออกตามความในประมวลรัษฎากร ว่าด้วยการจำหน่ายหนี้สูญ จากบัญชีลูกหนี้ ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยกฎกระทรวง ฉบับที่ 374 พ.ศ. 2564 ออกตามความในประมวลรัษฎากร ว่าด้วยการจำหน่ายหนี้สูญ จากบัญชีลูกหนี้ ได้หรือไม่อย่างไร ข้อ 5.2 กรณีที่บริษัทขอไข่ และบริษัทคอควาย ได้ฟ้องบริษัทกอไก่ต่อศาลชั้นต้นจอจาน และศาลมีคำพิพากษาให้บริษัทกอไก่ชำระหนี้แล้ว แต่บริษัทขอไข่และบริษัทคอควาย ไม่ได้ฟ้องบริษัทกอไก่ในคดี ล้มละลาย และไม่ได้ยื่นคำขอรับชำระหนี้ในคดีล้มละลายที่เจ้าหนี้อื่นฟ้องบริษัทกอไก่ ภายในกำหนดเวลา และศาลล้มละลายกลางมีคำสั่งไม่อนุญาตให้ยื่นคำขอรับชำระหนี้ โดยขณะนี้ อยู่ระหว่างอุทธรณ์ คำสั่งที่ไม่อนุญาตให้ทั้งสองบริษัทยื่นคำขอรับชำระหนี้นั้น เนื่องจาก จำนวนลูกหนี้จำนวนมูลหนี้ ที่เจ้าหนี้อื่นขอรับชำระหนี้ตามคดีล้มละลาย รวม เป็นเงินทั้งสิ้น 2,000 ล้านบาท แต่ทรัพย์สินที่ยึดหรืออายัดไว้มีจำนวน 400 ล้านบาท ซึ่งเจ้าหนี้อื่น ที่ได้ยื่นคำขอรับชำระหนี้ อาจจะ ได้รับชำระหนี้ไม่เต็มจำนวน เพราะหนี้สิน มีมากกว่าทรัพย์สิน บริษัทขอไข่และบริษัทคอควายสามารถนำหลักเกณฑ์ตามข้อ 4 วงเล็บ 2 แห่งกฎกระทรวงฉบับที่ 186 พ.ศ. 2534 ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยกฎกระทรวง ฉบับที่ 374 พ.ศ. 2564 กล่าวคือ ได้ดำเนินการฟ้องลูกหนี้ในคดีแพ่ง แต่ลูกหนี้ไม่มีทรัพย์สินใด จะชำระหนี้ได้ มาใช้ได้หรือไม่หรือต้องดำเนินการอย่างไร ข้อ 5.3 กรณี ที่บริษัทกอไก่มีทรัพย์สินที่ถูกยึดหรืออายัดไว้ ในคดีแพ่งของศาลชั้นต้นชอชิง จำนวน 400 ล้านบาท และมีจำนวนหนี้ ที่มีผู้ยื่นคำขอรับชำระหนี้ในคดีล้มละลายรวมจำนวน 2,000 ล้านบาท อันเป็นกรณีที่บริษัทกอไก่มีทรัพย์สิน แต่ทรัพย์สินนั้นไม่พอจะชำระหนี้ ให้แก่เจ้าหนี้จนครบถ้วนได้ ถือเป็นกรณีที่ลูกหนี้ไม่มีทรัพย์สินใด ที่จะชำระหนี้ได้ตาม ข้อ 4 วงเล็บ 2 แห่งกฎกระทรวงฉบับที่ 186 พ.ศ. 2534 ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยกฎกระทรวงฉบับที่ 374 พ.ศ. 2564 หรือไม่ ข้อ 5.4 หากศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษพิพากษายืนตามคำสั่งศาลล้มละลายกลาง ไม่อนุญาตให้บริษัทขอไข่และบริษัทคอควาย ยื่นคำขอรับชำระหนี้ ทั้งสองบริษัทจะสามารถจำหน่ายหนี้สูญ ออกจากบัญชีลูกหนี้ ได้หรือไม่ อย่างไร ข้อ 5.5 หากบริษัทขอไข่และบริษัทคอควาย สามารถจำหน่ายหนี้สูญออกจากบัญชีลูกหนี้ได้ตามข้อ 4 แห่งกฎกระทรวง ฉบับที่ 186 พ.ศ. 2534 ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยกฎกระทรวง ฉบับที่ 374 พ.ศ. 2564 ทั้งสองบริษัทต้องตัดหนี้สูญ ในรอบ ระยะบัญชีใดบ้าง และต้องยื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้นิติบุคคล วงเล็บภงด 50 เพิ่มเติม ด้วยหรือไม่ อย่างไร แนว วินิจฉัย กรณีที่บริษัทขอไข่และบริษัทคอควายประสงค์จะจำหน่ายหนี้สูญ สำหรับหนี้ ที่แต่ละบริษัทได้ฟ้องบริษัทกอไก่ต่อศาลชั้นต้นจอจาน และศาลมีคำพิพากษาให้บริษัทกอไก่ชำระหนี้โดยได้ออกหมายบังคับคดี เพื่อยึดหรืออายัดทรัพย์สินของบริษัทกอไก่ชำระหนี้ตามคำพิพากษาแล้ว แต่ในระหว่างดำเนินการสืบทรัพย์ของบริษัทกอไก่ปรากฏว่า ข้อ 1 บริษัทกอไก่มีทรัพย์สินแต่ ได้ถูกยึดหรืออายัดไว้ในคดีแพ่งของศาลชั้นต้นชอชิง ที่ธนาคารชอช้างได้ฟ้องไว้เป็นจำนวน 400 ล้านบาท กรณีดังกล่าวถือว่า บริษัทกอไก่ยังมีทรัพย์สินที่จะชำระหนี้ได้ เมื่อ บริษัทขอไข่และบริษัทคอควาย ไม่ได้ยื่นคำขอเฉลี่ยหนี้ในคดีดังกล่าว ประกอบกับ ไม่มีหลักฐานเป็นหนังสือหรือหลักฐานการรับทราบของเจ้าพนักงานบังคับคดี ในคดีที่ทั้งสองบริษัทได้ฟ้องบริษัทกอไก่เป็นคดีแพ่ง ที่แสดงว่า บริษัทกอไก่ไม่มีทรัพย์สินใดๆที่จะชำระหนี้ได้ เช่น รายงานการ ยึดทรัพย์ของเจ้าพนักงานบังคับคดี หรือรายงานการติดตาม สืบหาทรัพย์สินของลูกหนี้ โดยทนายความ ที่แสดงว่าลูกหนี้ไม่มีทรัพย์สินใดๆที่จะชำระหนี้ได้ จึงไม่เข้าหลักเกณฑ์ที่จะจำหน่ายหนี้สูญจากบัญชีลูกหนี้ตามมาตรา 65 ทวิ อนุ 9 แห่งประมวลรัษฎากร ประกอบกับข้อ 4 วงเล็บ 2 แห่งกฎกระทรวงฉบับที่ 186 พ.ศ. 2534 ก่อนแก้ไขเพิ่มเติมโดยกฎกระทรวงฉบับที่ 374 พ.ศ. 2564 ข้อ 2 บริษัทกอไก่ ถูกธนาคารงองูฟ้องในคดีล้มละลาย และศาลล้มละลายกลางได้มีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาด โดยเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ได้โฆษณาคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาด แต่บริษัทขอไข่และ บริษัทคอควาย ไม่ได้ยื่นคำขอรับชำระหนี้ในคดีล้มละลายภายในกำหนดเวลา และศาลล้มละลายกลางได้มีคำสั่งไม่อนุญาตให้ทั้งสองบริษัทยื่นคำขอรับชำระหนี้ ทั้งศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษพิพากษายกอุทธรณ์ของบริษัทขอไข่ และมีคำสั่งไม่รับอุทธรณ์ของบริษัทคอควาย กรณีนี้ถือว่า ทั้งสองบริษัท ไม่ได้ปฏิบัติตามข้อ 4 วงเล็บ 3 แห่งกฎกระทรวงฉบับที่ 186 พ.ศ. 2534 ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยกฎกระทรวงฉบับที่ 374 พ.ศ. 2564 จึงยังไม่มีสิทธิ์จำหน่ายหนี้สูญจากบัญชีลูกหนี้ตามมาตรา 65 ทวิ อนุ 9 แห่งประมวลรัษฎากร กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลรัษฎากร มาตรา 65 ทวิ การคำนวณกำไรสุทธิและขาดทุนสุทธิในส่วนนี้ ให้เป็นไปตามเงื่อนไข ดังต่อไปนี้อนุ 1 รายการที่ระบุไว้ในมาตรา 65 ตรี ไม่ให้ถือเป็นรายจ่าย อนุ 2 ค่าสึกหรอและค่าเสื่อมราคาของทรัพย์สินให้หักได้ตามหลักเกณฑ์ วิธีการเงื่อนไข และอัตราที่กำหนดโดย พระราชกฤษฎีกา การหักค่าสึกหรอ และค่าเสื่อมราคาดังกล่าวให้คำนวณหักตามส่วนเฉลี่ย แห่งระยะเวลาที่ทรัพย์สินนั้นมา อนุ 3 ราคาทรัพย์สินอื่นนอกจาก อนุ 6 ให้ถือตามราคาที่พึงซื้อทรัพย์สินได้นั้นได้ตามปกติ และในกรณีที่มีการตีราคาทรัพย์สินเพิ่มขึ้น ห้าม มิให้นำราคาที่ตีราคาเพิ่มขึ้นมารวมคำนวณกำไรสุทธิ หรือขาดทุนสุทธิ ส่วนทรัพย์สินรายการใด มีสิทธิ์หักค่าสึกหรอ และค่าเสื่อมราคา ก็ให้หักค่าสึกหรอและค่าเสื่อมราคาในการคำนวณกำไรสุทธิหรือขาดทุนสุทธิตามหลักเกณฑ์ วิธีการเงื่อนไข และอัตราเดิม ที่ใช้อยู่ก่อนตีราคาทรัพย์สินเพิ่มขึ้น โดยให้หักเพียงเท่าที่ระยะเวลา และมูลค่าต้นทุนที่เหลืออยู่สำหรับทรัพย์สินนั้นเท่านั้น อนุ 4 ในกรณีโอนทรัพย์สิน ให้บริการ หรือให้กู้ยืมเงิน โดยไม่มีค่าตอบแทน ค่าบริการหรือดอกเบี้ย หรือมีค่าตอบแทน ค่าบริการหรือค่าดอกเบี้ยต่ำกว่าราคาตลาดโดยไม่มีเหตุอันสมควร เจ้าพนักงานประเมินมีอำนาจประเมิน ค่าตอบแทน ค่าบริการหรือดอกเบี้ยตามราคาตลาด ในวันที่โอน ให้บริการหรือให้กู้ยืมเงิน อนุ 5 เงินตราทรัพย์สินหรือหนี้สินซึ่งมีค่าหรือราคาเป็นเงินตราต่างประเทศที่เหลืออยู่ในวันสุดท้ายของรอบระยะเวลาบัญชี ให้คำนวณ ค่าหรือราคาเป็นเงินตราไทย อย่างใดอย่างหนึ่งดังนี้ วงเล็บกอไก่ กรณีบริษัทหรือห้างส่วนนิติบุคคลนอกจากขอไข่ให้เลือก ใช้ วิธีการคำนวณค่าและราคาของเงินตราทรัพย์สิน หรือหนี้สินเป็นเงินตราไทยตามอัตราถัวเฉลี่ย ระหว่างอัตราซื้อและอัตราขาย ของธนาคารพาณิชย์ ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยได้คำนวณไว้ หรือวิธีการคำนวณค่าหรือราคาของเงินตราหรือทรัพย์สินเป็นเงินตราไทย ตามอัตราถัวเฉลี่ย ที่ธนาคารพาณิชย์รับซื้อซึ่ง ธนาคารแห่งประเทศไทยได้คำนวณไว้ และคำนวณค่าหรือราคาของหนี้สินเป็นเงินตราไทย ตามอัตราถัวเฉลี่ยที่ธนาคารพาณิชย์ขาย ซึ่งธนาคารแห่งประเทศไทยได้คำนวณไว้ หรือวิธีการอื่นซึ่งสอดคล้องกับหลักเกณฑ์ ตามวิชาการบัญชีตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขที่รัฐมนตรีประกาศกำหนดในราชกิจจานุเบกษา ทั้งนี้ เมื่อใช้วิธีการใดในการคำนวณค่าหรือราคาดังกล่าวแล้ว ให้ใช้วิธีการนั้นตลอดไปเว้นแต่ จะได้รับอนุมัติจากอธิบดี จึงจะเปลี่ยนแปลงได้วงเล็บขอไข่ กรณีธนาคารพาณิชย์หรือสถาบันการเงินอื่น ตามที่รัฐมนตรีกำหนด ให้ใช้วิธีการคำนวณค่าหรือราคาของเงินตรา ทรัพย์สิน หรือหนี้สินเป็นเงินตราไทย ตามอัตราถัวเฉลี่ยระหว่างอัตราซื้อ และอัตราขายของธนาคารพาณิชย์ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยได้กำหนดไว้ เงินตรา ทรัพย์สิน หรือหนี้สินซึ่งมีค่าและราคาเป็นเงินตราต่างประเทศ ที่รับมาหรือจ่ายไป ในระหว่างรอบระยะเวลาบัญชี ให้ใช้วิธีการคำนวณค่าหรือราคาเป็นเงิน ตราไทย ตามราคาตลาดในวันที่รับมาหรือจ่ายไปนั้น อนุ 6 ราคาสินค้าคงเหลือในวันสุดท้ายของรอบระยะเวลาบัญชี ให้คำนวณตามราคาทุน หรือราคาตลาด แล้วแต่อย่างใดจะน้อยกว่า และให้ถือราคานี้เป็นราคาสินค้าคงเหลือยกมา สำหรับรอบระยะเวลาบัญชีใหม่ด้วย การคำนวณราคาทุนตามวรรคก่อน เมื่อได้คำนวณตามหลักเกณฑ์ใด ตามวิชาการบัญชี ให้ใช้หลักเกณฑ์นั้นตลอดไปเว้นแต่ จะได้รับอนุมัติจากอธิบดีจึงจะเปลี่ยนหลักเกณฑ์ได้ อนุ 7 การคำนวณราคาทุนของสินค้า ที่ส่งเข้ามาจากต่างประเทศนั้น เจ้าพนักงานประเมินมีอำนาจประเมินโดยเทียบเคียงกับราคาทุนของสินค้าประเภทและชนิดเดียวกับที่ ส่งเข้าไปในประเทศอื่นได้ อนุ 8 ยกเลิก อนุ 9 การจำหน่ายหนี้สูญจากบัญชีลูกหนี้ จะกระทำได้ต่อเมื่อเป็นไปตามหลักเกณฑ์ วิธีการ และเงื่อนไขที่กำหนดโดยกฎกระทรวง แต่ถ้าได้รับชำระหนี้ในรอบ ระยะเวลาบัญชีใด ให้นำมาคำนวณเป็นรายได้ในรอบระยะเวลาบัญชีนั้น หนี้สูญรายใด ได้นำมาคำนวณเป็นรายได้แล้ว หากได้รับชำระในภายหลัง ก็มิให้นำมาคำนวณเป็นรายได้อีก อนุ 10 สำหรับบริษัทจำกัดที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายไทย ให้นำเงินปันผล ที่ได้จากบริษัทจำกัดที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายไทย หรือสถาบันการเงินที่มีกฎหมายโดยเฉพาะของประเทศไทย ที่จัดตั้งขึ้นสำหรับให้กู้ยืมเงิน เพื่อส่งออก เพื่อส่งเสริมเกษตรกรรม พาณิชยกรรม หรืออุตสาหกรรม และเงินส่วนแบ่งกำไรที่ได้จากกิจการร่วมค้า มารวมคำนวณเป็นรายได้เพียงกึ่งหนึ่งของจำนวนที่ได้เว้นแต่ บริษัทจำกัดที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายไทยดังต่อไปนี้ ไม่ต้อง นำเงินปันผลที่ได้จากบริษัทจำกัดที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายไทย หรือสถาบันการเงิน ที่มีกฎหมายโดยเฉพาะของประเทศไทยจัดตั้งขึ้น สำหรับให้กู้ยืมเงินเพื่อส่งเสริม เกษตรกรรม พาณิชยกรรมหรืออุตสาหกรรม และเงินส่วนแบ่งกำไรที่ได้จากกิจการร่วมค้า มารวมคำนวณเป็นรายได้ วงเล็บกอไก่ บริษัทจดทะเบียน วงเล็บขอไข่ บริษัทจำกัดนอกจากวงเล็บกอไก่ซึ่งถือหุ้นในบริษัทจำกัดผู้จ่ายเงินปันผล ไม่น้อยกว่า25%ของหุ้นทั้งหมดที่มีสิทธิ์ออกเสียงในบริษัทจำกัดผู้จ่ายเงินปันผล และบริษัทจำกัดผู้จ่ายเงินปันผล ไม่ได้ถือหุ้นในบริษัทจำกัดผู้รับเงินปันผลไม่ว่าโดยทางตรง หรือโดยทางอ้อม ความในวรรคหนึ่งมิให้ใช้บังคับในกรณีที่บริษัทจำกัดหรือบริษัทจดทะเบียน มีเงินได้ที่เป็น เงินปันผล และเงินส่วนแบ่งกำไรดังกล่าว โดยถือหุ้นที่ก่อให้เกิดเงินปันผล และ เงินส่วนแบ่งกำไรนั้นไว้ไม่ถึง 3 เดือน นับแต่วันที่ ได้หุ้นนั้นมาถึงวันที่มีเงินได้ดังกล่าว และได้โอนหุ้นนั้นไปก่อน 3 เดือน นับแต่ วันที่มีเงินได้ เงินปันผลที่ได้จากการลงทุนของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ตามมาตรา 65 ตรีอนุ 2 ไม่ให้ถือเป็นเงินปันผล หรือเงินส่วนแบ่งกำไรตามความ ในวรรค 2 อนุ 11 ดอกเบี้ยเงินกู้ยืม ที่อยู่ในบังคับต้องถูกหักภาษีไว้ณที่จ่าย ตามกฎหมายว่าด้วยภาษีเงินได้ ปิโตรเลียม ให้นำมารวมคำนวณเป็นเงินได้เพียงเท่าที่เหลือจากถูกหักภาษีไว้ณที่จ่ายตามกฎหมายดังกล่าว อนุ 12 เงินปันผล หรือเงินส่วนแบ่งของกำไร ที่อยู่ในบังคับต้องถูกหักภาษีไว้ณที่จ่าย ตามกฎหมายว่าด้วยภาษีเงินได้ปิโตรเลียม ให้นำมารวมคำนวณเป็น รายได้ เพียงเท่าที่เหลือจากการถูกหักภาษีไว้ณที่จ่ายตามกฎหมายดังกล่าว และถ้าผู้รับเป็นบริษัทจดทะเบียนหรือเป็นบริษัทที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายไทย และไม่เข้าลักษณะตามมาตรา 75 ให้นำบทบัญญัติของ อนุ 10 มาใช้บังคับโดยอนุโลม อนุ 13 มูลนิธิหรือสมาคมที่ประกอบกิจการซึ่งมีรายได้ ไม่ต้องนำเงินค่าลงทะเบียน หรือค่าบำรุง ที่ได้รับจากสมาชิกหรือเงินหรือทรัพย์สิน ที่ได้รับจากการ รับบริจาคหรือจากการให้โดยเสน่หาและแต่กรณีมาคำนวณมารวมคำนวณเป็นรายได้ อนุ 14 ภาษีขาย ซึ่งบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล ที่เป็นผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มได้รับ หรือพึงได้รับและภาษีมูลค่าเพิ่มที่ มิใช่ภาษี ตามมาตรา 82/16 ซึ่งได้รับคืนเนื่องจากการขอคืนตามหมวด 4 ไม่ต้องนำ มารวมคำนวณเป็นรายได้ อนุ 15 บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลที่เป็นกองทุนรวม ไม่ต้องนำรายได้อัน มิใช่เงินได้ตามมาตรา 40 อนุ 4 วงเล็บกไก่ มารวมคำนวณ เป็นรายได้